สวัสดีค่ะ ภคพรหวยปลาตะเพียนนะคะ วันนี้เราจะมาคำนวณหวยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวานะคะ เราจะเอาสถิติของสามตัวหกหกหนึ่งมาตั้ง มาตั้งแล้วก็คำนวณเลขให้นะคะ เด่นก็มีช่องสี่เหลี่ยมที่เขียนไว้ ทางซ้ายนะคะ ขวาก็คือรอง จับคู่วิ่ง มีวิ่ง มีจับคู่สามตัวสองตัว หวยเบิ้ลนะคะ แล้วแต่เลยจับเป็นแนว แนวตั้ง แนวนอน แนวขวาง แนวเฉียง อันนี้ที่จับมาให้นะคะ ก็กลับค่ะ แล้วแต่เลย แล้วแต่ว่าจะจับ แล้วแต่จะมีเลขของตัวเอง หวยออกวันอังคารนะคะ สองนี่คิดได้ก็คือมีสองมีสาม ก็คิดเป็นแนวทางให้กับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะคะ ภคพรหวยปลาตะเพียนค่ะ ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ